เรื่องไซปอหยี ตอนไซอันเง็ก บทที่หนึ่ง ความในพระราชวงศ์ใต้สองตอนหนึ่งมีว่า เมื่อพระเจ้าซ้องหลีจงฮ่องเต้ขึ้นครองราชสมบัตินั้น นับตามลำดับเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบห้า และเป็นหลานชั่วที่สิบของพระเจ้าสองไทโจฮ่องเต้ ซึ่งเป็นประถมพระราชวงศ์ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้หามีพระราชบุตรและธิดาไม่ โดยมเหสีคู่บุญบารมีดับสูญไปชั่วกาลนาน คงมีแต่กุยฮุยสนมเอกเป็นที่ถูกพระทัยอยู่สองคน คนหนึ่งเป็นธิดาเมืองปากฮวน ชื่อนางเล่าเง็กเตียน นิสัยใจคอเป็นคนอำมหิตโหดร้าย ปราศจากศีลธรรม หาความเมตตาปราณีมิได้ อีกคนหนึ่งเป็นธิดาเจ้าเมืองน้ำหวน ชื่อนางโซไซหวย เป็นที่ตั้งอยู่ในสุจริตสัตยธรรม น้ำใจโอบอ้อมอารี จึงเป็นที่เคารพรักใคร่ของคุณนางข้าราชการทั่วไป พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้มีน้องชายร่วมพระทัยอยู่คนหนึ่ง ทรงตั้งให้เป็นตำแหน่งอังอี้อ๋อง มีบุตรชายชื่อเตียวจงบู พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ทรงโปรดปรานหลานชายคนนี้มาก ได้ทรงตั้งให้เป็นตำแหน่งไทจือ สำหรับสืบราชสมบัติของพระองค์ไว้ภายหน้า แล้วหาอาจารย์มาสอนวิชาการความรู้ทุกอย่าง และมันสอนให้รู้ต่อประเพณีที่ควรจำว่า ดงเฮาจักหงีศีล คือความซื่อสัตย์หนึ่ง ความกตัญญูหนึ่ง รักษาความสุจริตหนึ่ง ทำตนให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นหนึ่ง ความตั้งใจมั่นคงไม่กลับกลอกหนึ่ง เวลานี้ไทจือมีชนมายุได้สิบห้าพรรษา สามารถรอบรู้วิชาการไม่ผิดกับผู้ใหญ่ จึงเป็นที่เสน่หาโปรดปรานของพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ ตลอดจนขุนนางข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยพลอยนับถือ เว้นแต่นางเล่ากุยฮุยคนเดียว มีความริษยาเกลียดชัง ด้วยนางเกรงว่าถ้านางมีบุตรเป็นชาย ภายหลังจะไม่ได้ราชสมบัติ เพราะเหตุไทจือได้รับตำแหน่งเป็นที่แน่นอนเสียก่อนแล้ว แม้จะเพิกถอนกันภายหลังก็คงลำบาก นางเล่ากุยฮุยจึงคอยหาโอกาส คิดกำจัดไทจืออยู่ทุกขณะ ขณะนั้นบ้านเมืองกำลังร่มเย็น ปราศจากศึกสงคราม เหล่าอาณาประชาราษฎร์ก็ได้ทำมาหากินกันอย่างปกติสุข แต่ไม่ช้าเหตุการณ์อันยุ่งยากก็จะเกิดขึ้น ถึงกับต้องรบพุ่งฆ่าฟัน ทำศึกสงครามกันเดือดร้อนทั่วถึง ต้นเหตุก็เกิดจากนางเล่ากุยฮุย สนมคนโปรดของพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้องค์นี้ ความจะปรากฏพิสดารต่อไปนี้ เวลานั้นในบริเวณพระราชวัง เกิดเหตุอันน่าอัศจรรย์ขึ้นอย่างหนึ่ง คือตกกลางคืนย่างเข้าสามยามขณะใด ปรากฏเป็นเสียงสนั่นกระเทือน แบบว่าพระราชวังจะถล่มทลายลง และปรากฏเป็นเสียงขู่คำรามน่าหวาดกลัว พวกนางกำนัลขันทีพากันหวาดหวั่นตกใจกลัว พระเจ้าสองหลีจงกับอังอี้อ๋องอนุชา ไทจือก็พลอยได้ยินด้วย แต่เป็นอยู่เช่นนี้ครบสามคืนแล้วก็หายไป พระเจ้าสองหลีจงรับสั่งให้คนเที่ยวตรวจหาดูทั่วก็ไม่ได้ร่องรอย สงบเงียบมาประมาณเจ็ดแปดคืนจึงปรากฏขึ้นอีก ครั้งหลังนี้เสียงขู่คุกคามน่ากลัวยิ่งกว่าเก่า ดังปรากฏอยู่เพียงคืนเดียว รุ่งขึ้นก็พลันหายไป ต่อมาอีกสักสิบคืนจึงดังขึ้นอีก ครั้งนี้ผู้คนพากันหวาดกลัวยิ่งกว่าทุกครั้ง พวกนางกำนัลขันทีซึ่งอยู่ในที่ใกล้ๆ พากันหลบหนีไปหมด พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ทรงวิตกทุกร้อนพระทัยเป็นอันมาก พอรุ่งสว่างมีพวกขันทีพากันเข้าไปถวายคำนับ แต่ละคนล้วนหน้าซีดเซียว มีกิริยาท่าทางล้วนเหลือกลานด้วยความกลัว เมื่อถวายคำนับแล้วละล่ำละลัก ชิงกันทูลฟังไม่ได้ศัพท์ อังอี้อ๋องทรงถือพลองอาชญาสิทธิ์ประทับเฝ้าอยู่ณที่นั้นด้วย ไม่เห็นพวกขันทีทูลไม่รู้เรื่องจึงรับสั่งแต่โดยดีว่า พวกเจ้าพากันตกใจกลัวหนีอะไรมา เมื่อมีเหตุการณ์สิ่งใดจงค่อยบอกไปโดยดีเถิด ขันทีคนหนึ่งได้สติจึงทูลว่า ที่หอไถเปี้ยวอันเป็นที่เก็บขวานทองอาชญาสิทธิ์นั้น บัดนี้ปรากฏมีปีศาจเกิดขึ้นสองตัว ตัวหนึ่งมีสีกายเขียวเหมือนสีคราม อีกตัวหนึ่งขาวโพลงเหมือนกระดาษ แต่ละตัวล่ำสันสูงใหญ่ น่าเกลียดน่ากลัวเป็นยิ่งนัก เมื่อคืนนี้ขณะที่พวกข้าพเจ้ารักษายามเฝ้าหออยู่นั้น ได้ยินเสียงกึกก้องเหมือนลมพายุพัดอย่างร้ายแรง แล้วเกิดมืดมัวคลุมมิดไปทั่วบริเวณหอไถเปี้ยว ไม่ช้าเห็นเป็นดวงไฟสี่ดวง ลอยตรงมาที่หอนั้น เมื่อลอยใกล้เข้ามาจึงเห็นเป็นปีศาจสองตัว ดวงไฟที่เห็นนั้นก็คือในตาของปีศาจ พอมันมาถึงต่างสำแดงฤทธิ์อำนาจกันกึกก้อง ต่างตัวต่างขู่คำรามเข้าฟาดฟันกันอย่างร้ายแรง พวกข้าพเจ้าพอเห็นก็พากันตกใจกลัวล้มสลบ ครั้นฝืนขึ้นพอดีเห็นเป็นเวลาสว่าง ปีศาจสองตัวจะหายไปไหนไม่แจ้ง จึงได้นำความมากราบทูลเพื่อทรงทราบ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ฟังทรงหลากพระทัย ขุนนางข้าราชการพากันนึกหวั่นหวาดไปด้วยประการต่างๆ พระเจ้าสองหลีจงสังเกตรู้กิริยาของพวกเหล่านั้นจึงรับสั่งว่า บ้านเมืองเราเคยอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาช้านาน เหตุการณ์อันแปลกประหลาดหาเคยเกิดขึ้นเช่นนี้ไม่ ก็เมื่อมาเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายจะคิดเห็นเช่นไร คุณนางที่ประจบสอพลอต่างพากันทูลว่า การดีและร้ายทั้งหลาย หาควรเชื่อถือเอาเป็นอารมณ์ไม่ ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องแล้วแต่เทพยดาฟ้าดินจะกำหนด สิ่งใดที่ได้กำหนดมาแล้ว จะฝ่าฝืนหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการประหลาดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ก็ไม่ควรที่พระองค์จะตกพระทัย พวกข้าพเจ้าทั้งหลายพากันคิดเห็นเป็นของธรรมดา ส่วนพวกที่เป็นตงฉินพากันทูลว่า แม้ฟ้าดินจะกำหนดมาอย่างว่าก็จริง แต่ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เท่ากับเทพยดาสำแดงนิมิต เมื่อนิมิตเกิดขึ้นก็ต้องดูเหตุผลประกอบ แม้นิมิตสำแดงดีก็จะเกิดผลวัฒนารุ่งเรือง หากนิมิตสำแดงเป็นลางร้ายก็ต้องคิดป้องกัน ครั้งนี้พวกข้าพเจ้าเห็นว่าจะต้องตั้งพิธีบวงสรวง แล้วหาผู้ที่รู้การชำนาญในทางนี้มาจัดทำเสีย ทำแล้วแม้เหตุร้ายก็จะกลับเป็นดี ถ้าเป็นเหตุดีก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ฟังทรงเห็นชอบด้วย จึงรับสั่งให้บุญจงหวย ซึ่งมีตำแหน่งเป็นโหรหลวง สามารถรอบรู้ในพิธีการต่างๆ เร่งไปจัดแจงทำการบวงสรวงเสียตามประเพณี หอไทเปี้ยวสำหรับเก็บขวานทองอาชญาสิทธิ์ที่กล่าวนี้ เป็นหอบูชาที่พระมหากษัตริย์ ซึ่งล่วงลับทุกๆพระองค์ด้วย ส่วนขวานอาชญาสิทธิ์ที่มีมาแต่ครั้งแผ่นดินร้าง ครั้งหนึ่งเคยปรากฏว่า เมื่อพระเจ้าถังห้ำทงฮ่องเต้ ขึ้นเสวยราชสมบัติ สืบสันติวงศ์ ต่อเนื่องมาจากหลีเอียน ต้นปฐมพระวงศ์นั้น นับตามลำดับเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบแปด พระองค์มีสนมเอกที่โปรดปรานอยู่คนหนึ่ง ชื่อนางอกุยหุย มีลูกชายชื่อหุยอ๋อง แต่มิได้ดำรงตำแหน่งเป็นไทจือ นางอกุยหุยจึงคบคิดกับอหุ้นป่าผู้พี่ เพื่อชิงสมบัติจากไทจือ ซึ่งเป็นพระราชบุตรฮองเฮามาให้แก่ลูกของตัว ครั้งนั้นประจวบกับพระเจ้าถังห้ำทงฮ่องเต้ทรงประชวรหนัก ต้นเหตุก็เพราะหลีเจ๋งอ้างตนว่าเป็นผู้วิเศษ รับอาสาตั้งพิธีทำด้วยเวทมนต์คาถา ให้พระเจ้าถังห้ำทงฮ่องเต้ฝันเห็นนางฟ้าได้ร่วมบรรทมด้วยทุกคืน ที่สุดพระเจ้าถังห้ำทงฮ่องเต้หมดกำลังเลยทรงประชวร นางอกุยหุยเห็นเป็นโอกาส ก็ลอบแอบอ้างเป็นข้อรับสั่งของพระเจ้าแผ่นดิน จับลิมฮองเฮากับไทจือไปคุมขังไว้เสีย พระเจ้าถังห้ามถงฮ่องเต้ทรงล่วงรู้ความชั่วร้ายของนางอกุยฮุยกับพี่ชายก็ทรงพิโรธ แต่ไม่สามารถที่จะประทังพระองค์ลุกขึ้นประทับได้ จึงทรงพระอักษรลงฉบับหนึ่ง ให้ตันอานขันทีที่ซื่อสัตย์ลอบถือออกไปหาขุนนางผู้ใหญ่ที่ภายนอก บอกให้ขุนนางเหล่านั้นเร่งไปอัญเชิญขวานทองอาชญาสิทธิ์สำหรับบ้านเมืองมา แล้วให้เร่งฆ่าพวกทุจริตคิดมิชอบเสียให้สิ้นก่อน เรียบร้อยแล้วจึงเข้าเฝ้าพระองค์ แต่ตันอานไปได้ครึ่งทางก็ถูกนางอกุยฮุยจับฆ่าเสีย ส่วนพระเจ้าถังฮัมถงฮ่องเต้ พอตกดึกก็ถูกเฮียตงลอบปลงพระชนดับสูญ ขวานอาชญาสิทธิ์เล่มนี้เป็นที่เคารพนับถือมาแต่ครั้งแผ่นดินถัง ครั้นสิ้นวงแผ่นดินถังเปลี่ยนมาเป็นวงใต้สองแล้ว ขวานทองอาชญาสิทธิ์จึงตกทอดมาอยู่กับเตียวคังเอียนต้นวงแผ่นดินซ้อง เป็นที่เคารพนับถือของพระมหากษัตริย์ตลอดจนขุนนางข้าราชการมาจนทุกวันนี้ ก่อนๆในหอไทเปียวที่เก็บขวาน หาเคยมีเหตุการณ์แปลกประหลาดอันใดเกิดขึ้นไม่ และคนทั้งหลายมิได้รู้เท่าถึง เว้นแต่บุญจงหวยตำแหน่งโหรคนเดียวเป็นผู้รู้ แต่บุญจงหวยไม่กล้ากราบทูลให้พระเจ้าแผ่นดินทรงทราบ เพราะเกรงจะผิดต่อกำหนดของเทพยดาฟ้าดิน ขณะที่พระเจ้าแผ่นดินรับสั่งให้บุญจงหวยไปทำพิธีปัดเป่าให้พ้นเสนียดจันไรนั้น บุญจงหวยเสียมิได้ต้องมาทำตามรับสั่ง แต่ยิ่งทำก็ยิ่งกำเริบร้ายแรงหนักเข้าทุกคืน พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้จนพระทัย ก็เฝ้าแต่ทรงวิตก ขุนนางข้าราชการก็พากันหวาดหวั่นคิดไปต่างๆ ครั้นความนั้นรู้ไปถึงนางเล่ากุยฮุยก็มีความยินดี ด้วยเหตุสมคิดที่จะกำจัดไทจือเสียได้ ด้วยขณะนั้นตนเองกำลังตั้งครรภ์ขึ้นอ่อนๆแล้ว แต่ยังไม่แจ้งว่าเป็นหญิงหรือชาย ถึงกระนั้นก็นึกมั่นหมายจะแย่งราชสมบัติเสียก่อน เมื่อบุตรของตนเกิดเป็นชาย จะได้ปกครองราชสมบัติโดยสะดวก พอนางเล่ากุยฮุยคิดอุบายขึ้นได้ ก็รีบเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน ถวายคำนับตามธรรมเนียมแล้วกราบทูลว่า เรื่องปีศาจที่เกิดขึ้นในหอไถเปี้ยว ข้าพเจ้าเห็นว่ากำจัดไม่ยาก หากแต่พระองค์จะทรงเชื่อถือหรือยังไม่แจ้ง พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้จึงรับสั่งถามว่า จะมองเห็นช่องทางอยู่อย่างไรหรือ ถ้าเห็นพอจะช่วยเหลือเราได้จงแจ้งให้เราทราบเถิด นางเล่ากุยหุยก็ว่า ธรรมดาดาวจิวมุ้ยแชนั้นเป็นดาวผู้มีบุญ ไม่ว่าเทพยดาหรือปีศาจจะต้องเคารพยำเกรง อันเตียวบูจงที่พระองค์ทรงตั้งแต่งให้เป็นไทจือไว้นั้น จะเป็นดาวจิวมุ้ยแชมาเกิดจริงหรือไม่ยังไม่ประจักษ์ หากเป็นดาวจิวมุ้ยแชจริงก็ต้องปราบปรามปีศาจได้ ฉะนั้นขอพระองค์ได้ทรงรับสั่งให้ไทจือไปทดลองดูเถิด นางเล่ากุยหุยทูลไว้แต่เพียงนั้นแล้วนิ่งเฉยเสีย พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ฟังจึงดำริว่า ตามถ้อยคำของเล่ากุยหุยที่แนะนำก็น่าฟัง จำเราจะต้องให้ไทจือหลานชายไปทดลองดู แม้หลานเราเป็นผู้มีบุญญาธิการจริง ปีศาจก็ต้องกลัวเกรงไม่กล้าต้านทาน ดำริแล้วรุ่งขึ้นจึงรับสั่งให้ไทจือทรงทราบ ไทจือได้รับรับสั่งก็หนักพระทัย แต่จำต้องเสด็จไปหอไทเปี้ยว ตั้งเครื่องสักการะบูชาบวงสรวงแล้วอธิษฐานว่า ข้าแต่เทพยดาฟ้าดิน และแม่คู่ศีลคือเทพยดาเดินหน ข้าพเจ้าผู้มีนามว่าเตียวบูจง ทรงตำแหน่งเป็นไทจือ บัดนี้ได้รับสั่งให้มาทำการขับไล่ปีศาจ ข้าพเจ้าเองไม่มีเวทมนต์สิ่งใด หากแต่ขัดรับสั่งไม่ได้ก็จำต้องปฏิบัติตาม ฉะนั้นในหอไทเปี้ยวนี้ ถ้าหากมีภูตผีปีศาจตนใดมาสิงสถิตอยู่ ขอปีศาจตนนั้นจงหลีกเลี่ยงไปเสียให้พ้นเถิด อย่าสำแดงฤทธิ์อำนาจให้เป็นที่หวาดกลัวต่อไปเลย อธิษฐานแล้วจึงเสด็จกลับคืนที่อยู่ ตกกลางคืนก็หาปรากฏปีศาจมารบกวนวี่แววอีกไม่ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ทรงสมนัตเป็นยิ่งนัก โดยเห็นตระหนักว่า ไทจือเป็นผู้มีบุญญาธิการจริง เลยทรงเมตตาโปรดปรานมากขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่นางเล่ากุยหุยยิ่งเพิ่มความริษยาอาฆาตมากขึ้น นึกหาอุบายที่จะกำจัดไทจือต่อไปด้วยประการต่างๆ แต่พอตกคืนที่สองในตำหนักของนางเองเกิดปีศาจขึ้น สำแดงฤทธิ์อำนาจเป็นที่หวาดเสียวยิ่งกว่าทุกครั้งมา บรรดานางกำนัลขันทีบางตกใจถึงสลบ บางวิ่งซุนหาที่ซ่อนกันวุ่นวาย ตัวนางเล่ากุยหุยเองเที่ยววิ่งและชนเสาตำหนักจนหัวแตก พาผ่อนหลุดลุ่ยจนไม่รู้สึกตัว เมื่อออกนอกตำหนักได้ก็วิ่งไปหาพระเจ้าแผ่นดิน ครั้นถึงก็พอดีสิ้นแรงล้มลงสลบ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้พลอยตกพระทัยเป็นกำลัง ตรงเข้าประคองพลางเร่งให้เรียกไทอุยแพทย์หลวงมาแก้ไข แต่ไม่ช้านางเล่ากุยหุยได้สติฟื้นขึ้นเอง เมื่อเห็นพระเจ้าแผ่นดินประคองกอดไว้ก็แซงร้องไห้ ทอดตัวลงกลิ้งเกลือกพิไรทูลว่า ครั้งนี้ข้าพเจ้าต้องถึงแก่ความตายเป็นเที่ยงแท้แล้ว ด้วยปีศาจนั้นเป็นพวกเดียวกันกับไทจือ ชรอยไทจือจะรู้ว่าข้าพเจ้าแกล้งยุให้ไปขับไล่ ไทจือเลยใช้ปีศาจมาทำร้ายข้าพเจ้าอีกต่อหนึ่ง ข้าพเจ้าเห็นว่าไทจือต้องเป็นคนอุบาทประกอบด้วยเสนียดจันไร ถ้าทรงชุบเลี้ยงไว้บ้านเมืองจะต้องล่มจม พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้เห็นนางเจ็บปวดหลายแห่ง และพร่ำร้องไห้กลิ้งเกลือกก็ส่งเศร้าสลด คอยประคองเช็ดน้ำตาให้พลางรับสั่งว่า ซึ่งหลานเราจะเสนียดจันไรถึงเช่นนั้นคงเป็นไม่ได้ เจ้าอย่าหลงโกรธลงโทษเขาให้ผิดธรรมเลย แต่จงรอให้เราได้ไตร่ตรองสืบสวนดูก่อน ถ้าไทจือเป็นคนเสนียดจันไร ชักนำปีศาจมาทำความเดือดร้อนจริง เราก็จะชุบเลี้ยงไว้ไม่ได้ แม้ไม่ฆ่าเสียก็จะต้องเนรเทศไปเมืองไกล ทรงปลอบโยนให้นางหายหวาดกลัวแล้ว เลยตรัสชวนให้นางอยู่ร่วมบรรทมด้วย ต่อมาอีกคืนหนึ่ง ขณะที่พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ ประทับอยู่ด้วยความสำราญ เห็นอากาศบังเกิดวิปริตมืดมัวไปทั้งตำหนัก และมีลมพายุพัดมาอย่างร้ายแรงด้วย โคมไฟที่จุดตามในตำหนักดับลงหมดสิ้น ไม่ช้าก็ปรากฏเป็นปีศาจสองตัว เลื่อนลอยลงมาจากอากาศ พอถึงตำหนักต่างก็แสดงฤทธิ์อำนาจดังกระเทือนเลื่อนลั่น แล้วร้องตรงเข้าสู้กันสนั่นหวั่นไหว พวกนางกำนัลขันที พอเห็นก็ร้องว่าปีศาจมาอีกแล้ว และต่างออกวิ่งล้มลุกคลุกคลานไปด้วยความกลัว พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้เห็นเช่นนั้นก็ทรงพิโรธ ช่วยพระแสงออกกวัดแกว่งพลางตวาดว่า ตัวมึงเป็นปีศาจชนิดใด มาจากตำหนักไหน จึงกล้าอุกอาจมาทำความเดือดร้อนให้ถึงที่ ปีศาจนั้นถูกตวาดต่างหยุดมองดู แล้วต่างก็เหาะหายไปทางตำหนักไทจือ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้กับคนทั้งหลายต่างเห็นประจักษ์ชัดด้วยกัน นางเล่ากุยหุยได้โอกาสก็ค่อยกระซิบทูลว่า ไทจือต้องเป็นพวกของปีศาจแน่แท้แล้ว แม้มิใช่ปีศาจคงไม่ไปที่นั่น พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ฟังก็ทรงร้อนพระทัย เสด็จคืนเข้าตำหนักแล้วประทับอัดอั้นไม่รับสั่ง ด้วยทรงเห็นเหตุผลค่อนข้างเป็นจริงดังเล่ากุยหุยทูล แต่ครั้นจะทรงขับไล่ไทจือไปเสียก็ดูกระไรอยู่ แม้จะดีชั่วก็ต้องเห็นแก่อั้งอี้อ๋องอนุชาอีกคนหนึ่ง นางเล่ากุยหุยสังเกตเห็นก็นึกอย่างรู้ในน้ำพระทัย แต่แซงทำไม่รู้เท่าทัน ทูลลากลับคืนไปยังที่อยู่เสียดังเดิม พอตกค่ำก็กินยาซึ่งมีไว้สำหรับตัวเข้าไปถ้วยหนึ่ง ไม่ช้าเกิดอาการตัวร้อนผิดกว่าธรรมดา แล้วแซงทำล้มป่วยมีอาการเพ้อคลั่ง พร่ำพูดอยู่แต่เรื่องผีปีศาจ นางกำนันที่รู้ใจเห็นเช่นนั้นรีบนำความไปกราบทูลให้ทรงทราบ พระเจ้าสองหลี่จงฮ่องเต้นั้นทรงโปรดปรานนางเล่ากุยหุยมากนัก เห็นแจ้งว่านางป่วยก็ตกพระทัย รีบเสด็จมาเยือนฟังอาการโดยด่วน ครั้นเห็นนางป่วยจริงโดยมีอาการตัวร้อนอย่างร้ายแรง เหงื่อไหลออกเปียกชุ่มและซ้ำเพ้อคลั่งพูดฟังไม่เป็นศัพท์ เมื่อทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งร้อนพระทัย คอยประทับลงพลางรับสั่งถามว่า เจ้าป่วยไข้เป็นอะไรไปหรือ ล้มป่วยเพียงวันเดียวไฉนมีอาการหนักถึงเพียงนี้ นางเล่ากุยหุยแซงทำได้สนิท เมื่อได้ยินรับสั่งลืมตาขึ้นดู เห็นพระพักตร์ก็บีบน้ำตาแล้วทูลว่า ครั้งนี้ข้าพเจ้าเห็นจะต้องดับสูญจากพระองค์เสียเป็นเที่ยงแท้ ด้วยพระองค์หาทรงทราบไม่ว่า เมื่อตอนค่ำขณะที่ข้าพเจ้าคำนับเทพยดาฟ้าดิน ขอความคุ้มครองต่อพระองค์อยู่นั้น ไอ้ปีศาจสองตัวมันบังอาจมาหลอกหลอนแล้วจะทำร้าย ข้าพเจ้ามีความหวาดกลัวพยายามสู้จนหมดกำลัง แต่พอมันกลายร่างเป็นลมสูญหายไป ก็พอดีข้าพเจ้าล้มป่วย หลับตาลงก็มองเห็นแต่มันสองตัวอยู่เป็นนิจ ชรอยวาสนาของข้าพเจ้าน้อย จะไม่ได้อยู่สนองพระคุณได้ยืดยาว จึงบังเอิญให้มีเหตุอันเป็นไปเช่นนี้ ทูลแล้วก็เข้ากอดไว้พลางร้องไห้ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ฟังก็สงสารน้ำพระเนตรตก สีพระพักตร์ซีดสลดพลางรับสั่งว่า เมื่อเป็นเช่นนี้จะให้แก้ไขเช่นไรดีเล่า เจ้ามีหนทางก็จงแนะนำมาให้ฟังเถิด เราจะพยายามจัดทำให้ทุกๆอย่างเพื่อชีวิตเจ้ารอด นางเล่ากุยหุยทำเป็นไม่กล้ากราบทูล อิดเอื้อนอยู่สักครู่จึงทูลว่า มีทางเดียวพระองค์ต้องส่งไล่ไทจือไปเสียจากวัง ปีศาจซึ่งเป็นพรรคพวกจะได้พลอยตามไปด้วย มิฉะนั้นมันจะพยายามรังควานรบกวนอยู่เช่นนี้ จนกว่าข้าพเจ้าจะตาย พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ฟังก็อัดอั้น ความรักหลานก็แสนรัก แต่ทว่าลำเอียงไปทางนางเล่ากุยหุยมากกว่า นางเล่ากุยหุยเห็นพระเจ้าแผ่นดินยังทรงลังเล ไม่กล้าตัดพระทัยลงได้ ก็แสร้งทำมารยาดิ้นรน ร้องครวญคราง เอามือไขว่คว้าเหมือนสู้กับปีศาจ นางล่างเหียงสาวใช้คนสนิทของนางเล่ากุยหุยเห็นเช่นนั้น จึงแซงทูลเสริมว่า ครั้งนี้แม้พระองค์ไม่ทรงโปรด เนี่ยเนี้ยของข้าพเจ้าก็ต้องถึงแก่ดับสูญเป็นแน่ ด้วยก่อนๆหาเคยป่วยไข้มีอาการเหมือนเช่นนี้เลย ทูลแล้วทำเป็นร้องไห้สะอึกสะอื้นรักนาย ขณะนั้นพอยากำเริบถึงขีด นางเล่ากุยหุยกระสับกระส่ายแล้วมีอาการแน่นิ่งไป แต่ความจริงหาเกิดอันตรายอย่างไรไม่ และยาชนิดนี้มักมีชุกชุมในแผ่นดินร้อน สำหรับผู้ทุจริตคิดมิชอบทำไว้เพื่อใช้การ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ไม่ทรงรู้ในกลมารยาก็ตกพระทัย สำคัญว่านางเล่ากุยหุยคงถึงดับสูญเสียแน่ เร่งให้ตามไทหุยแพทย์หลวงมาช่วยแก้ไข แต่อาการหาทุเลาคลายลงไม่ นางล่างเฮียงทำสะอื้นทูลว่า แม้พระองค์ไม่ทรงขับไล่ไทจือไปเสียวันนี้ เนี่ยเนี้ยของข้าพเจ้าก็จะต้องถึงแก่ความตายแน่นอน พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ร้อนพระทัยเป็นกำลัง รีบเสด็จไปยังตำหนักของอั้งอี้อ๋องโดยด่วน แล้วจึงตรัสเล่าเรื่องที่นางเล่ากุยหุยต้องปีศาจ ป่วยหนักให้ฟังโดยตลอด อังอี้อ๋องเป็นคนซื่อตรงฉิน เมื่อได้ยินรับสั่งเช่นนั้นจึงทูลว่า เรื่องนี้จะเป็นเพราะบุตรของข้าพเจ้าหรือยังไม่ทราบข้อเท็จจริง แต่เมื่อต้องประสงค์จะให้ออกจากวังก็สุดแต่พระทัย ข้าพเจ้าจะช่วยจัดการให้ตามปรารถนา เผื่อปีศาจจะพลอยเสื่อมหาย และเล่ากุยหุยจะพ้นอันตรายบ้าง พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ฟังก็ว่า เมื่ออังอีอ๋องไม่รังเกียจเราก็ต้องขอขอบใจ แต่ทว่าเรื่องนี้ต้องทำกันเป็นความลับ คือต้องมองหาที่พักให้ไทจือไปอยู่เสียชั่วคราว เมื่อปีศาจเสื่อมหายไป และเล่ากุยหุยหายเป็นปกติเวลาใดแล้วจึงค่อยกลับมาใหม่ แต่ความเห็นของเราควรให้ไปอยู่เมืองห้างจิวฮูนั่นแหละดี เพราะเป็นเมืองที่บริบูรณ์และสนุกไม่เงียบเหงา อังอี้อ๋องได้ฟังก็ถวายคำนับขอบคุณตามธรรมเนียม ครั้นพระเจ้าแผ่นดินเสด็จกลับแล้ว ก็จัดให้ไทจือออกเดินทางไปแต่คืนนั้น และให้แต่งขบวนไปเหมือนออกเที่ยวล่าสัตว์ มีทหารร่วมใจตามไปด้วยสี่ห้าสิบ พี่เลี้ยงซึ่งประกอบด้วยกำลังและฝีมือสองคน จึงมีคำกล่าวไว้ว่า เหตุที่ไทจือจะต้องทนทุกข์ลำบากออกจากเมืองไปเช่นนี้ ก็เพราะถึงคราวกำหนดที่จะพบปะเนื้อคู่ และภายในไม่ช้าบ้านเมืองจะเกิดเดือดร้อนยุกเข็นขึ้นใหญ่โต ผู้ที่จะปราบปรามให้ความร่มเย็นเป็นสุขได้ ก็คือเนื้อคู่ของไทจือนั่นเอง ปีศาจที่เกิดขึ้นก็เพราะจะให้ไทจือออกจากพระราชวังไป